จานเด็ดเช้านี้พบกับเราเก้า
พอลี่ค่ะ
เราอยู่กันที่ตลาดนางเลิ้งค่ะ
ตลาดนางเลิ้ง
ตลาดนางเลิ้งของเรานะคะ มีอายุยาวนานมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแล้วค่ะพลอย
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะยังขึ้นชื่อในเรื่องของหวานโบราณค่ะ แล้วก็อาหารจานเด็ดมากมายค่ะ แล้วก็ยังมีกลิ่นอายของความเป็นยุคคลาสสิกแน่นอนเลยค่ะคุณกล้าวแต่ว่าดิฉันอะตอนเนี้ยเริ่มหิวละ อยากกินเออพวกแบบเนื้อก๋วยเตี๋ยวหรือว่าแบบข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณกล้าว
เหมือนเคยได้ยินมาจาก แอปอะไรแอปเลยค่ะ ว่าเออก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่เนี่ยอร่อย
อ่าแสดงว่าคุณก้าวดูที่เดียวกับดิฉันแน่นอนเลยว่าร้านใดใช่ไหมคะคุณก้าว
เดี๋ยวเราลองไปกินกันไหมคะ โหยน่ากินน่ะ พี่พลอยดูนี่ นี่
คุณก้าวของฉันก็ไม่แพ้คุณค่ะดู
เห็นน่ากินมากอ่ะ
นี่ ถูก
ขออนุญาตเริ่มที่เอ็นเลยนะคะงั้น อืม อร่อยอ่ะ อืม เส้นอร่อยมากคือเส้นอ่ะ ซึมซับน้ำซุปได้ดีมากค่ะ มันก็เลยทุกอย่างดูกลมกล่อมอร่อยไปหมดเลย พูดตรงๆนะคะว่าราคาดี
ใช่
แต่คุณภาพอาหารดีเกินราคาค่ะ กินข้าวก็ต้องกินหวานนะ เดี๋ยวพาไปกิน
แน่นอน
ร้านนันทาขนมหวานนะคะ เป็นร้านเด็ดร้านดังที่ใน TikTok เนี่ยรู้จักกันทั่วเลยค่ะ เพราะว่าใครที่มาที่ตลาดนางเลิ้งนะก็ต้องมา
ได้แล
น้ี่
ว
นันทาขนมไทย
ใช่แต่ว่าของหวานแค่นี้คงไม่น่าพอหรอกมั้งคะ
เรามีร้านเด็ดอีกเยอะ
จริงเหรอร้านอะไรอีกล่ะ
มนทาขนมถ้วยน่ากิน
แม่มีขนมอะไรบ้างเหรอคะ ก็จะมีขนมถ้วย แปะเปียกปูนแล้วก็ใส่ไส้ค่ะ อืมขนมถ้วยหมดแล้วเหรอคุณแม่หรือว่า โอเคนานไหมคะ
โอ้ขนมถ้วยกำลังจะมา ได้กินร้อนๆเลยพลอย
เดี๋ยวหนูมาเอาได้
เดี๋ยวหนูเดินกลับมาเอาก็ได้ค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้สีขาวกับสีใสนี่คือต่างกันยังไงเหรอคะ
ต่างกันคือสีขาวเขาเรียกข้าวเกรียบปากหม้อครับ
อ๋อข้าวเกรียบปากหม้อเหรอคะแล้วที่เป็นใสๆนี่คือเป็น
อ่า สาคู
สาคู
เอางี้เลยค่ะสาคูหนึ่งแล้วก็ข้าวเกรียบปากหม้อหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งกล่อง
หอมมากอ่ะร้านถัดไปนะคะพลอยอยู่ใกล้ๆกันเลย
เขาว่าแม่ค้า
เป็นร้านของคนสวย
แน่นอนแล้วพิธีกรสวยไหมคะ
อาจจะหมายถึงแม่ค้าหรือเปล่า
คนสวยคนสวยเจอคนสวย
คุณสวัสดีค่ะ
ไส้กรอกมาให้ไส้กรอกมาก่อน
ว้าย
อ้าว
ไส้กรอกเหรอคะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูคุยกับคุณแม่รอไส้กรอกได้เลย
ใช่
คุณแม่ขา ทำไมเขาถึงเรียกไส้กรอกปลาแนมอะคะแม่
ก็หลายๆอย่างรวมกันนะมาแนมกันเขาก็เรียกไส้กรอกปลาแนม
อ๋อเหมือนมันแนมชิด
ภาษาอีสาน
อ่า
ติดกัน
ว่าแนมประมาณนั้นเหรอคะ
ใช่แนม
รวมกัน
แนมแนม
แนม คุณแม่บอกว่าคำใหญ่หน่อยอ่าเดี๋ยวดู
อร่อยจริงทุกคนตอนนี้นะคะทุกคนเป็นพยานการันตีกันหมดนะคะ
ไป
ขอบคุณค่ะคุณแม่
นี่ค่ะคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่
โอ้ยให้ตังค์คุณแม่ด้วย
ให้หนูให้
ไม่เอาหรอกลูกไป
ไม่เอามันไม่
อร่อยมาก
ไปนั่นแหละสนับสนุน
ได้
คุณแม่ค่ะ
เอาเลยไป
โอ้ยคุณแม่เนี่ยสวยและน่ารักมาก
พวกหนูกินเยอะมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ให้มาฟรีแต่อร่อยมากทุกคนต้องมาตามนะ
จะบอกเลยว่า แม่ค้าสวยน่ารักแล้วก็ใจดี
เป็นมิตรสุดๆนี่บอกว่าให้เด็กมากินแล้วเติบโตนะคะ
ดู
อันนี้คือของทั้งหมดที่เราได้มาในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นในร้านแรกชื่ออะไรจำชื่อร้านได้หรือเปล่า
จำได้อยู่แล้วจำขึ้นใจเลยคือร้านนันทาขนมไทยค่ะขนมชิ้นละห้าบาทเองนะคะ
หนึ่งกล่องเนี่ยห้าสิบบาท
ถูกต้อง
เท่ากับว่าสิบชิ้นเลยนะคะ
ถูกต้องเดี๋ยวเราจะลองชิมกันดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
ได้
เนียนนุ่มมาก เชื่อแล้วนะว่าอร่อยจริง ต่อมาที่ร้านที่สองนี่เราได้อันนี้มาตอนแรกเนี่ยเราลองที่ล่าร้านไปแล้วนะคะล่าร้านเนี่ยอร่อยอย่างนี้เลย
อร่อย อร่อยมาก ใช่
แต่ว่าแม่ค้านอกจากจะเป็นคนสวยและยังใจดีอีกค่ะ
แถมขนมใส่ไส้มาให้เราด้วย
เขาบอกว่าเป็น signature ของทางร้านนะคะ
ถูกต้องค่ะ และก็ยังมีขนมถ้วยนะคะที่ขึ้นชื่อของร้านนั่นเอง
นี่ ทำมาสดๆร้อนๆเลย
เดี๋ยวดิฉันจะซื้อกลับบ้านอีกหนึ่งกล่อง ใช่
เลิศเลยค่ะ
เมนูต่อไปเลยค่ะ
นี่ค่ะลำดับถัดมาร้านสาคูไส้หมูแม่สะอิงค่ะชื่อดังมากนี่
ได้
นี่ค่ะน่ากินอย่างนี้เลยนะ ลำดับถัดไปนะคะ
ร้านคุณสวยแน่นอนนะคะคุณเก้า
นี่ค่ะ เป็นร้านไส้กรอกปลาแนม วิธีกินไส้กรอกปลาแนมนะคะ นี่ค่ะ อาจจะต้องใช้มือเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าโดยทั่วไปปกติคนไทยสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้มือในการห่ออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว นี่ อ่ะอ่ะ นี่ ในบรรดานี้คุณพลอยชอบอันไหนที่สุดคะคุณพลอยกำลังจะบอกดิฉันด้วยประสาทสัมผัสของคุณพลอยนะคะ
ค่ะ อาจจะใช่ก็ได้ค่ะ ถ้าถามว่าชอบอันไหนที่สุดก็อาจจะเป็นขนมถ้วย แต่ว่าถ้าเหนือขนมถ้วยก็น่าจะเป็น ไส้กรอกปลาค่ะ
ไส้กรอกปลาแนมนะคะที่ดึงใจคุณพลอยได้ในวันนี้แต่นอกจากไส้กรอกปลาแนมที่ดึงใจคุณพลอยได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
นี่ค่ะ ดิฉันยกให้อันนี้เลยค่ะสาคูแม่สะอิงสาคูไส้หมูแม่สะอิงคือดีมากค่ะ texture น้องอ่ะภายนอกอ่ะเหมือนแป้งโมจิมันจะนุ่มประมาณนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ใครบอกว่าของไทยสู้ของต่างประเทศไม่ได้นะคะดิฉันบอกเลยไม่จริงค่ะอร่อยอย่างนี้เลยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของเราในวันนี้ค่ะ คนที่นี่น่ารักกันมากเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าคนไหนเขาเป็นมิตรมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ฝรั่งอ่ะมาเที่ยวที่นี่เยอะมากนะคะตอนแรกที่ฉันอาจจะคิดว่าที่เนี่ยคือเป็นตลาดท้องถิ่นอาจจะเป็นชุมช่นอะไรอย่างนี้แต่ว่าสรุปแล้ว
ใช
ตลาดที่นี่กลับฮอตฮิตกว่าที่คิดค่ะมีทั้งทัวร์มามีทั้งใครมาต่างๆมากมาย มารุมกันที่นี่น่าจะเพราะของอร่อยแน่เลยค่ะ
จานเด็ดเช้านี้ค่ะ อี พี หน้าต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไร วันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวค่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปค่ะ พิธีกรสาวสองคนเนี่ยทานกันอย่างอร่อยอร่อยเชียวเราสองคนเนี่ยเป็นตากล้องก็ได้แต่มองผ่านจอแล้วก็ชิมนิดหน่อยใช่ไหมคะคุณต้า
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะเพ่ยกับต้าจะมาสรุปให้ค่ะว่าร้านเด็ดใน อี พี นี้เนี่ยมีอะไรบ้างและราคาเท่าไหร่บ้าง เริ่มต้นที่ร้านแรกนะคะ เป็นร้านเนื้อตุ๋นนางเลิ้งค่ะ ร้านนี้เนี่ยขึ้นชื่อความหนานุ่มของเนื้อ น้ำซุปหอม กลมกล่อม พ่อค้ายังสุภาพน่ารักอีกด้วย เมนูในร้านส่วนใหญ่นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ แล้วแต่เมนูที่สั่ง ร้านที่สองนะคะ ร้านนันทาขนมไทยค่ะ มีขนมไทยหลากหลายชนิดมาก หนึ่งกล่องได้สิบชิ้น ราคา ห้าสิบบาทเองค่ะ
ต่อมานะครับ ร้านที่สามนะครับ ร้านขนมถ้วยตะไลมณฑานะครับ นอกจากราคานะครับที่ดีแล้วแม่ค้ายังใจดีด้วยนะครับ เขาขายกันมาสามรุ่นแล้วครับ นี่ก็รุ่นที่สี่ขนมถ้วยนะครับ ราคา สามสิบห้า บาท รสชาติหวานมันอร่อยมากเลยครับ ต่อกันที่ร้านที่สี่นะครับ ร้านสาคูไส้หมูแม่สะอิ้งนั่นเองนะครับ นอกจากจะมีนะครับสาคูที่มีรสชาติหอมเค็มกำลังดีแล้วนะครับ ก็ยังมีข้าวเกรียบปากหม้อนะครับ ที่มีสัมผัสนุ่มเนียนละมุนมีความเค็มของไส้เล็กอย่างลงตัวเลยครับ กล่องละ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ร้านสุดท้ายนะคะ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ กับร้านไส้กรอกปลาแนม คุณแม่เนี่ยใจดีมากๆเลยใช่ไหมคะคุณต้า
ใช่ครับ
ขนาดเราสองคนน่ะเป็นตากล้องคุณแม่ยังให้พวกเราได้ชิมกันทุกคนเลยค่ะ ตลาดนางเลิ้งนี้นะคะ ใครที่อยากมานะคะ ก็สามารถมาได้ด้วยรถส่วนตัว หรือใครที่จะนั่งรถสาธารณะมาก็สามารถมาได้เลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาลองชิมด้วยตัวเองจริงๆค่ะ มากันด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย